ชาลอต ชาลอตขอจับได้ไหม ไม่ได้ ชาลอต ชาลอต ชา ชาบีขอจับรางวัลได้ไหม จับรางวัล อีรางวัลของเรานะ
นานมากอ่ะ
เก่งมากสมควรแล้วนี่แหละ ของขวัญปีใหม่ <laughs> สี่ปีอะ พี่ฟ้าไปที่รถแล้ว
ชาลอตกลับมาทางนี้หน่อยเลย
<laughs> ให้พี่เขาแตะให้เลยเหรอ
ชาลอต ชาลอต มีชาลอตอ่ะ
คนคนในไลฟ์อยากแตะไหมคนในไลฟ์อยากแตะไหม คนในไลฟ์อยากแตะไหม คนในไลฟ์อยากแตะไหม
ชาลอต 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 ชา
ชา
ชาหันทางนี้หน่อย ชาลอต ชาลอต
ชาคนในไลฟ์อยากแตะอ่ะ ชาคนในไลฟ์อยากแตะคนในไลฟ์ อ่ะแตะให้หน่อย เอ๊ะ
เธอมันแทงคนให้น้อง
ขอโทษขอโทษ เก่งมากเก่งมาก บ๊ายบาย เออเออ ดังก๊อก คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวย อ่าเคเคเค บ๊ายบายค่ะ ชาลอตกลับไปแล้วก็ไม่รู้หรอก บ๊ายบาย อ่า